สวัสดีครับบ่าวบอมคนมักรถครับ มาดูกันต่อครับคลิปที่ 2 กับ MU 4902 ครับแทรกเตอร์คูโบต้าโอ้ โอ้ เจออะไรครับ เจอตอหรือเปล่าฟงโดงเลย อยู่กับแทรกเตอร์ครับคูโบต้า MU 4902 ครับ คันเดิมนะครับ คลิปที่ 2 มาดูกันต่อครับ มาดู MU 49 ครับ สู้กับดินแข็ง โป๊กๆเลย อันนี้ไถเกียร์ 3 ครับ 3L น้ำหนักเฉพาะตัวรถครับ ขอแก้ไขหน่อยนะครับ ผมนึกว่าประมาณ 2 ตันเอ็ด2 ตัน 100 กิโลครับ ไม่ถึงครับประมาณ 2 ตัน 2 ตัน 71 กิโลนะครับ เฉพาะตัวรถนะครับ รวมผานก็ประมาณ 2 ตันครึ่ง ผานหน้าผานหลังครับ มาพร้อมเวทถ่วงน้ำหนักครับ ตรงด้านหน้า ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะครับ ประมาณ 4-5 ก้อนได้ ไม่แกะกล่องเลยครับ ถุงพลาสติกหุ้มเบาะยังไม่เอาออกเลยนะครับ คันนี้ดาวมา300,000นะครับ คูโบต้าช่วยดาว 50,000นะครับ เบ็ดเสร็จก็350,000ครับ ดาวมา350,000นะคันนี้ เป็นงวด 6 เดือนครับ งวด 6 เดือน ปีหนึ่ง2 ครั้งนะครับ โอ้6 เดือนครับ เดือนละหมื่น ปีหนึ่งก็120,000ครับคันนี้ ราคาเงินสดก็อยู่ที่ประมาณ 670,000ได้นะ โอ้ รับประกัน 1 ปี โอ้ ผมนึกว่า 2 ปี โอ้ ขอโทษด้วย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ รับประกัน 1 ปี 1,500 ชั่วโมงนะครับ สื่อสารผิดครับ เข้าใจผิด ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ รับประกัน 1 ปี 1,500 ชั่วโมงนะครับ หรือ 1,500 ชั่วโมง เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถครับ แต่ว่าคนขับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะ จะเห็นเหยียบคลัตช์แบบหยุดรถบ่อยๆ <laughs> อันนี้ไม่ดีนะครับ เรายังขับแบบเดิมๆอยู่เลยนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวลงงานถัดไปครับ มือใหม่ครับ <laughs> ต้องขึ้นตรงๆนะ ขึ้นเฉียงไม่กล้าครับ โยกสามรอบแล้ว โอ้ แดดบด อันนี้เป็นดินทรายหรือเปล่า จะไถง่ายไหม โอ้ โอ้ ดินแข็ง พอไถได้อยู่ เอ้า มีทรายปนอยู่ <laughs> ไถแบบไหนวะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ซ้อนคันนาครับ